ปัสสาวะบ่อยอาการเตือน ห้า โรคร้ายที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นะคะสำหรับใครหลายๆคนที่สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราปัสสาวะทุกหนึ่งชั่วโมงทุกสองชั่วโมงวันหนึ่งเนี่ยรวมทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วเนี่ยรวมกันปัสสาวะเกือบยี่สิบครั้งนะคะอันนี้ถือว่าปัสสาวะบ่อยมากๆนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นอาการเตือนของห้าโรคร้ายที่พี่การได้รวบรวมมาให้ในวันนี้นะคะซึ่งห้าโรคนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยรู้แต่เนิ่นๆรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยโอกาสหายขาดเนี่ยมีเยอะมากๆถ้าหากว่าใครไม่มีเวลานะสามารถที่จะเลื่อนไปดูสรุปได้ที่สองนาทีสุดท้ายนะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่มีเวลาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพี่การนะคะกับปัสสาวะบ่อยอาการเตือนของห้าโรคร้ายที่เราจำเป็นจะต้องรู้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้กับอาการปัสสาวะบ่อยนะคะซึ่งเป็นอาการเตือนของห้าโรคร้ายนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในวันนี้นะกับโรคที่หนึ่งนะคะก็คือโรคเบาหวานนั่นเองนะคะในส่วนของโรคเบาหวานเนี่ยลักษณะสำคัญของเขานะก็คือเราจะมีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนนะคะเป็นสำคัญนะในช่วงกลางวันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยมากกว่าสี่ครั้งเนี่ยแสดงว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานนะคะอันนี้เนี่ยอยากให้พาตัวเองเนี่ยไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีโรคเบาหวานติดต่อกันหลายๆปีนะคะภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานเนี่ยอันตรายมากๆนะเบาหวานเนี่ยคือภัยเงียบของสุขภาพเราเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นไตวายไตเสื่อมนะคะเป็นจอประสาทตาเสื่อมหรืออาจจะทำให้เราเนี่ยตาบอดได้และโรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดทั้งหลายนะคะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดหัวใจอุดตันหลอดเลือดสมองอุดตันอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะอันนี้เนี่ยล้วนมีสาเหตุมาจากโรคเบาหวานทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืนมากกว่าสี่ครั้งนะคะอย่าลืมพาตัวเองไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อเช็คหาเบาหวานกันสักนิดนึงนะคะและมาถึงโรคที่สองนะคะซึ่งจะมีอาการเตือนด้วยการปัสสาวะบ่อยเช่นเดียวกันนะคะก็คือโรคเบาจืดนั่นเองนะคะโรคเบาจืดเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมน เอ ดี เอช นะคะหรือว่า Antidiuretic Hormone นะซึ่งเจ้าฮอร์โมนนี้เนี่ยหลั่งมาจากต่อมใต้สมองนะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาในเรื่องของเนื้องอกในต่อมใต้สมองหรือว่ามีก้อนผิดปกติมีการกดเบียดผิดปกติในต่อมใต้สมองเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้การหลั่งของฮอร์โมนเนี่ยผิดปกติไปทำให้เราเนี่ยปัสสาวะบ่อยทั้งวันนะคะอันนี้ไม่เฉพาะในช่วงกลางคืนนะทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยู่ดีๆมีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะบ่อยนะอันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปตรวจเพิ่มเติมนะคะเพื่อความปลอดภัยนะโรคอันตรายอันที่สามนะคะก็คือต่อมลูกหมากโตนะคะซึ่งต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะเกิดในผู้ชายนะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่อายุมากกว่าสี่สิบปีขึ้นไปนะคะซึ่งเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตจะทำให้ปวดปัสสาวะนะคะแต่ว่าปัสสาวะได้ครั้งละนิดหน่อยปวดปัสสาวะบ่อยแต่ปัสสาวะได้ครั้งละนิดหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่า ทางเดินปัสสาวะมีการตีบแคบจากต่อมลูกหมากโตที่ไปเบียดทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรารู้เร็วนะคะ ก็อาจจะรักษาด้วยการใช้ยาได้ แต่ถ้าหากว่าปล่อยไว้นานนะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดนะคะ ถึงโรคอันตรายอันที่สี่นะคะ ก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเอง ซึ่งสาเหตุของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่เราเนี่ยดื่มน้ำน้อยหรือว่าชอบกลั้นปัสสาวะนะคะ จนทำให้มีการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะ และจะทำให้เราเนี่ยปวดปัสสาวะบ่อยมากๆนะคะ แต่ปัสสาวะได้ครั้งละนิดครั้งละหน่อยแค่นั้นเอง ซึ่งอันตรายของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันเป็นบ่อยๆนะคะ เป็นทุกเดือนเป็นทุกสองสัปดาห์อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแก้ง่ายๆนะคะ ก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอและไม่กลั้นปัสสาวะนะคะ แค่นี้คุณก็ปลอดภัยจากภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และก็ปลอดภัยจากไตวายไตเสื่อมแล้วค่ะและมาถึงโรคอันตรายอันที่ห้านะคะ อันนี้เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะไวจนเกินไปนะคะ อันนี้จะไม่ถึงกับว่าเป็นโรคอันตรายนะ แต่ว่าจะสร้างความรำคาญให้กับเรา เพราะว่าเวลาที่เราปวดปัสสาวะเนี่ยก็คือจะมีน้ำปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ในคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะไวผิดปกติเนี่ย เวลาที่มีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ย กระเพาะปัสสาวะก็จะเริ่มบีบตัวแล้ว ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยปวดฉี่หรือว่าปวดปัสสาวะบ่อยมากๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าตรวจเจอหรือว่าหมอยืนยันว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะที่ไวเกินนะคะ วิธีการแก้ก็คือให้ฝึกการกลั้นปัสสาวะนั่นเองนะคะ กลั้นให้ยาวขึ้นนะคะ จากปกติที่ต้องปัสสาวะทุกหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะกลั้นเป็นหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีประมาณนี้นะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะ การตอบสนองต่อกระเพาะปัสสาวะของเราที่มันไวเกินไปเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะ กับห้าโรคร้ายที่มีอาการเตือนด้วยภาวะปัสสาวะบ่อยนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง เบาหวานนะคะ สอง เบาจืด สาม ต่อมลูกหมากโต สี่ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็ห้า กระเพาะปัสสาวะไวเกินไปนะคะ ซึ่งห้าโรคนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรารู้เร็วรู้ไวแล้วก็รักษาไวเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่การ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ